สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรกมลชาญคิดชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ มาจากสาขาการจัดการสาธารณภัยปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสราลาปิน มาจาก paramedic ปีหนึ่งค่ะ
อ่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการตรวจร่างกายนะคะ
การ head to toe ค่ะ
D D C A P B L S T I C นะคะ D ตัวแรกจะเป็น deformity ค่ะ การผิดรูปค่ะ C จะเป็น contusion นะคะ แผลฟกช้ำค่ะ A จะเป็น abrasion นะคะ แผลถลอกค่ะ P จะเป็น puncture แผลเป็นรู หรืออีกตัวนะคะจะเป็น penetration ค่ะ วัสดุหักปักคานะคะ B จะเป็น B burn ค่ะ L จะเป็น laceration ค่ะ แผลฉีกขาดนะคะ S เป็น swelling ค่ะ คืออาการบวมหรือแผลบวมค่ะ
P นะคะจะเป็น tenderness นะคะตำแหน่งที่กดแล้วเจ็บค่ะ แล้วก็ I จะเป็น isolation เออใช่ค่ะ instability นะคะก็คือตำแหน่งที่เดินแล้วไม่มั่นคงค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ crepitus ก็คือเสียงกรอบแกรบค่ะ แล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยสำหรับการตรวจนะคะ ก็คือ stethoscope ค่ะ วิธีการตรวจนะคะ เราตรวจแบบดูคลำเคาะแล้วก็ฟังค่ะ
อย่างแรกนะคะ เราจะเป็นดูค่ะน้องน้ำค่ะ
ค่ะการดูนะคะหนึ่งเราต้องดูตั้งแต่หูศีรษะจรดเท้าเลยค่ะ
หรือ head to toe
Head to toe นะคะ เราต้องดูสีผิวก่อนค่ะว่าสีผิวของเขาเนี่ยมีความสม่ำเสมอไหมมีอาการซีดตัวแดงหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมนะคะ เริ่มจากการดูที่ศีรษะก่อนนะคะ ดูว่ามีบาดแผลมีรอยฟกช้ำมีรอยถลอกอะไรแบบนี้ไหมนะคะ หลังจากนั้นก็ดูด้วยว่าปากเขานะคะซีดไหมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ดูที่คิ้วนะคะว่าดูใบหน้านะคะว่ามีความสมมาตรอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ามีการผิดรูปไหมนะคะ แล้วก็ดูตานะคะ ดู pupil นะคะว่าขยับเท่ากันไหมนะคะ ดูจมูก ดูปาก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาดูที่ส่วนของหน้าอกนะคะว่า ได้ใช้หน้าอกในการช่วยหายใจไหม หรือว่า <coughs> มีบาดแผลอะไรต่างๆไหมนะคะ ดูคร่าวๆค่ะ
อ่าตอนที่สองนะคะก็จะเป็นการคลำนะคะ ก็จะคลำตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ก็จะเป็นอ่า D C A P B L S T I C นะคะ ก็จะคลำคลำไปเลยค่ะอ่าด้านหลัง แล้วก็ดูค่ะว่ามีแผลตรงไหนไหมก็จะเป็น D C A P B L S T I C ที่หัวนะคะ D C A P B L S T I C อ่าหน้าอกนะคะว่ามีมีอะไรผิดปกติไหม ดูที่ท้องว่ามีการกดแล้วเจ็บไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นดูที่แขนนะคะก็แขนก็รูปปกติค่ะ เป็น อันนี้นะคะ แล้วก็มาที่ขาค่ะอ่าอย่างขาข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นแผล laceration นะคะ เป็นแผลฉีกขาดค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่าแขนแขนเท่ากันไหมขาเท่ากันไหมนะคะ โอเคใช่ไหม อ่าอย่างที่สามนะคะก็จะเป็นการเคาะนะคะ เคาะดูเสียงนะคะ ว่าเสียงสองข้างเนี่ยเท่ากันไหมคะ การเคาะก็จะอ่าเอามือวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วอีกข้างหนึ่งค่ะเคาะไปแบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ ดูค่ะว่าเสียงมันเท่ากันไหม
โอเคหนึ่ง สองสามขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการฟังค่ะ โอเค เราจะเริ่มจากช่วงอกก่อนนะคะ เราจะฟัง lung แล้วก็ฟังเสียงของหัวใจนะคะ ดูนะคะว่าอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า lung เนี่ยเสียงปกติไหมนะคะ ดูว่ามีเสียงคลืดคลาดเสียง stridor อะไรต่างๆไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นฟังเสียงช่วงกลางท้องค่ะ เพื่อฟังเสียงการเคลื่อนตัวของลำไส้นะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ การตรวจร่างกายแบบ Head to Toe แบบ DCAPBLSTIC ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ